แทงเลยนะคะ
แล้ว
หืม
ตัดอาบน้ำเสร็จแล้ว
เดี๋ยวยังไม่จบเลยอะไรเรียกว่าอะไรนะโพสต์ว่าอะไรนะ ใครลิ้นยาว
คนอื่น
คนไหน
ผี
เคยเห็นด้วยเหรอ
เคย
มันเป็นตัวยังไงผีอ่ะไหนอธิบายให้ป๊าฟังดิ หืม
เดี๋ยวเอามาให้ดูเจอในสมุด
มันเป็นตัวยังไง
ไปเจอในสมุด
ป๊าเกิดมายังไม่เคยเห็นเลยอ่ะมันเป็นตัวยังไงไหนไหนอธิบายให้ป๊าฟังหน่อยเร็ว เอา เร็วๆอยากรู้อยากรู้ อยากรู้ ไอเรียกว่าผีผีผีเนี่ยมันเป็นตัวยังไงผีอ่ะ
ผีเปรต
เป็นยังไงอ่ะมันเป็นตัวยังไงไหนเล่าให้ป๊าฟังหน่อยดิมันเป็นยังไง ใครบอกผีเปรตมันเป็นตัวยังไงลักษณะไหน
แม่
แม่ ป๊าเกิดมายังไม่เคยเห็นเลยอ่ะมันเป็นยังไง มันเป็นลักษณะไหน ไหนอธิบายให้ป๊าฟังหน่อยสิ
ก็เดียวเห็นเอง
หืม
ก็เดียวเห็นเองแหละ
เดี๋ยวเห็นเองอะไรเล่า มันเป็นตัวยังไงไหนไหนไหน อธิบายให้ฟังก่อนเร็วอยากรู้อยากรู้อยากรู้ ป๊าอยากรู้ ฮะ
ถามอีกแล้ว
ไม่ให้ถาม ไม่ให้ถามจะให้ป๊าว่าไงอะก็ป๊าเกิดมาไม่เคยเห็นเลยเนี่ยมันเป็นยังไง หืมมันเป็นยังไง ไหนลองอธิบายสิ โพสไปได้ยินมาจากไหน ฮะมันเป็นยังไงผีเปรตเนี่ย มันเป็นลักษณะยังไง ตัวใหญ่ตัวไม่ใหญ่ตัวเล็ก
ตัวใหญ่
เหรอแล้วเสียงเป็นยังไงเคยได้ยินเสียงไหม
ไม่
เหรอ แล้วทำไมถึงรู้ว่าผีเปรต
ก็แม่จะบอกไงจ้ะ คนที่ลิ้นยาวอ่ะ
หืม
นี่ไง
ไหน
นี่ไง ขอไปดู
ไหน
นี่
ไหน
นี่ไง
อันนี้คืออะไรตัวอะไร
ไม่รู้เห็นว่าเขาชอบดู
ครับดู มันเป็นหนังสือการ์ตูนเหรอหรือเป็นนิทาน ฮะ
อยู่ไหนแล้วอ่ะเปิดเอง
แล้ว
ที่ลิ้นยาว กัดรู้ไหมที่ลิ้นยาว
ไปกินข้าวไปอ้วนไป อ่ะ
ว่าจับไว้สิ
โอเค รู้เรื่อง
จับไว้
อันนี้คือ การ์ตูนใช่ไหม เป็นหนังสือการ์ตูนเป็นนิยาย อ๋อยังไม่เคยเห็นตัวจริง อ๋อได้ยินแต่เขาเล่าให้ฟัง
เป็นผีเปรต ไม่ใช่ เจ้าหีดเปิดหน้าหนึ่งให้ดูว่ากินยาวแบบไหน
พอแล้วอะป๊ารู้แล้วไปกินข้าวปะ ไป รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไป
รู้ไหมว่าจะเป็นยังไง
เออ ไปแล้วลุกลุกลุก
อยู่นี่
จ้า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 ไปลุกไปกินข้าวปะ สรุปว่า
ฉันเนอะ
สรุปว่ารู้จากหนังสือ
ใช่
มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผีเปรต ไม่ใช่
ผีเปรตกับผีเปรตอ่ะมันเป็นเรื่องเล่าใช่ไหม
ใช่
เป็นเรื่องเล่าที่เขาเขียนไว้ให้
นิทาน
เป็นนิทาน โอเครู้เรื่อง งั้นก็แค่นี้ก่อนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ